สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อดิศรแฟมิลี่แล้วก็ช่องอดิศรสตอรี่จ้ะทั้งสองช่องทางนะครับ ทาง YouTube นะฮะ แล้วก็มี ทาง Facebook นะครับหนองหานไลฟ์สไตล์นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ก็ค่ำคืนนี้นะครับ ก็มี อะไรมา พูดนะฮะมาพูดมาคุยมาทักทาย <laughs> มาพูดมาคุยมาทักทายนะฮะสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ โควิดนะครับกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็ทั้ง หลายๆคนนะครับที่เป็นคน ใกล้ชิดเราเนาะในโลกออนไลน์นี่ก็จะบอกว่าโอ้ ติดแล้วนะฮะสองขีดนะฮะก็หลายๆคนที่ยังไม่ติดนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกคนนะฮะก็ออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่แมสนะครับ เราไม่รู้ว่าข้างนอกใครเป็นไม่เป็นนะครับ ใครจามใส่เรานี่คืออันตรายนะครับ แล้วก็ ต่อให้ไม่มีใครจามใส่บางทีมันมากับ อากาศที่เราสูดสูดอากาศเข้าไปตามพื้นที่ต่างๆนะ ทุกคนก็ ระมัดระวังด้วยละกันนะฮะแล้วก็รวมถึงคนที่คนที่เป็นแล้วก็ พบแพทย์นะครับ นะพบแพทย์นะหรือว่า ไปพบเภสัชให้จัดยาให้เนาะ ก็ทุกวันนี้มันก็ผมก็เคยเป็นมานะครับ เคยเป็นมาสองครั้งก็ ก็รู้เลยว่าเป็นแล้วมันแบบโอ้โหกว่าจะหายทุกคน ครั้งหนึ่งก็เป็นหนักสุดก็คือพูดไม่ได้เลยอาทิตย์หนึ่ง คือเสียงหายเลยแบบเจ็บเจ็บเจ็บลิ้น เจ็บ เจ็บลิ้นไก่มาก กลืนอะไรก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้แดงเลยนะครับนะ เป็นแบบเป็นไข้หวัดแล้วก็เสียงหายครับทุกคนอันนั้นคือหนักสุดในชีวิตที่เคยเป็นนะก็ใครที่ยังไม่เคยเป็นก็รักษาเนื้อรักษาตัวดีอย่าเป็นเลยนะครับนะโรคภัยไข้เจ็บมันเป็นสิ่งที่ มันไม่ค่อยสุนทรีเท่าไหร่นะทุกคนนะก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ อืม นี่ครับเพลงเปิดให้ฟัง
บ่มีพิษภัยกับไผ ทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารอร่อยที่พวกเราสรรหา มีแต่แนวแซ่บๆและมากินนำกันร่วมทุกข์ร่วมสุขและสนุกกันไป มีแต่ความจริงใจและให้กับทุกคน ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราผ่านพ้นจึงมารวมตัวตนเป็นสามสลึง โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน สามสลึงพวกเฮามักม่วนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัยถึงบ่เต็มปากแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึงจับมือกันไปนะสามสลึง บ่มีผิดมีภัยกับไผทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารแซ่บๆที่พวกเฮาค้นหา มามาเด้อมา มากินข้าวนำกัน สามสลึงพวกเฮามักม่วนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัยถึงบ่เต็มปากแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึงจับมือกันไปนะสามสลึง ยาวยาวพี่น้องยาว เข้าว่าสามสลึง บ่มีพิษมีภัยกับไผ มีแต่ม่วนอย่างเดียว เด้อพี่น้องเด้อ โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักม่วนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัยถึงบ่เต็มปากแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักม่วนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัยถึงบ่เต็มปากแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึงถึงบ่เต็มปากแต่เราก็สุขใจจับมือกันไป นะสามสลึง สามสลึงพวกเรามักม่วนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัยถึงบ่เต็มปากแต่เราก็เต็มใจจะมือกันไปนะสามสลึง สามสลึงพวกเรามักม่วนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัยถึงบ่เต็มปากแต่เราก็เต็มใจจะมือกันไปนะสามสลึงถึงบ่เต็มปากแต่เราก็สุขใจ จะมือกันไป นะสามสลึง
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักอีกรอบหนึ่งนะครับนะฮะก็ สำหรับค่ำคืนของวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวมาดูข่าวดูข่าวในโลกออนไลน์ครับ มีอะไรน่าสนใจนะฮะ มีอะไรน่าสนใจในโลกออนไลน์บ้างวันนี้ ใครเข้ามาชมย้อนหลังหรือว่าทันแอดอดิศรก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณในความเมตตาของ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ คอมเมนต์นะครับให้กำลังใจมานะครับในคอมเมนต์นะครับเวลาคอมเมนต์เสร็จปุ๊บมันจะเด้งมาหาผมผมสามารถตามอ่านได้ย้อนหลังได้นะครับทุกคนนะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดี คุณใหม่ศูนย์สามนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวกำลังดูว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจนอกจากประเด็นคุณครูนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นเรื่องคุณครู ที่ ไม่ใช่ภาระงานสอนแต่ว่า ต้องทำงานนะครับที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับ ก็ทุกโรงเรียนก็เป็นแบบนี้นะครับถูกบังคับถูกวานให้ทำถูกคำสั่งให้ทำ นะครับในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้มีความรู้ความชำนาญนะครับเป็นครูมาเพื่อสอนหนังสือแต่ว่าจะถูก ให้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำเช่น พัสดุ เจ้าหน้าที่พัสดุบ้างบางโรงเรียน ก็เป็นการเงินนะครับ คืองานพวกนี้มันเป็นงานเฉพาะซึ่งมันจะต้องการเงินและนักวิชาการเงินและบัญชีมันเป็นวิชาตำแหน่งเฉพาะที่เขาเรียนจบมาทางด้านบัญชีจะต้องเป็นคนทำแต่ว่าหลายๆโรงเรียน มักง่าย เอางานไปยัดใส่คุณครูให้คุณครูเป็นคนทำนะครับ ซึ่งก็ขอให้มันมีการเปลี่ยนแปลงสักทีนะครับ เรื่องเกี่ยวกับงานที่ไม่ใช่ภาระงานสอนนะครับ เอาออกจากคุณครูได้แล้วนะครับ เหมือนก่อนหน้านี้ที่พรรคอนาคตใหม่เขาเคยเรียกร้องให้ทำนะ ตอนเขาเคยหาเสียงนะครับ เสียดายที่เขายังไม่ได้เป็นรัฐบาล ถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลงานงานพวกงานกระจุกกระจิกที่งานไม่ใช่งานของคุณครูคงจะออกจากครูแล้วนะครับ คนเลือกถล่มทลายทั้งประเทศแต่เสียดาย ผู้มีอำนาจไม่ยอมก็ไม่ได้เป็น ไม่งานป่านี้งานภาระงานสอนนะครับ ก็สอนอย่างเดียวไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้นะครับ ก็ ประเทศชาติเรานะครับนะเมื่อไหร่มันจะคิดได้สักทีเนาะ เมื่อไหร่มันจะคิดได้สักที งานที่ไม่ใช่งาน ภาระงานสอนนะครับ บัญชี พัสดุควรรับตำแหน่งต่างหาก เปิดรับต่างหาก เพื่อเอาคนที่เขาเรียนจบด้านนี้ไปทำงาน นะครับ จะเป็นลูกจ้างชั่วคราวเป็นพนักงานราชการหรือเป็นข้าราชการก็ได้นะครับ ก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับ พิจารณาด้วยนะครับ งบประมาณมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ทำลงมาได้แล้วนะครับ ให้โรงเรียนจ้างจ้างเองก็ได้ หรือว่าจ้างโดยเป็นเป็นพนักงานราชการก็ได้นะครับ เพราะว่า น้องๆผมหลายคนที่เขาจบบัญชีมาเขาเป็นข้าราชการเขาทำงานในหน่วยเกี่ยวกับ กระทรวงศึกษาธิการในหลายพื้นที่ เออ ก็มีเขาก็ยังไปโอนย้ายไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ทำไมโรงเรียนไม่มี นะครับทำไมโรงเรียนไม่มีไปประจำอยู่ที่โรงเรียนเลย นะครับ หรือไม่งั้นก็เอาเจ้าหน้าที่อยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ เอาลงไปอยู่ที่โรงเรียนเลย นะนักวิชาการเงินและบัญชีรับเยอะๆแล้วก็บรรจุและจ่ายเงินเดือนที่กระทรวงศึกษาธิการตามเขตต่างๆ แล้วก็เอาคนกลุ่มนั้นน่ะลงไปอยู่ตามโรงเรียนเลยนะครับ จะดี เพราะว่าสุดท้ายก็คือ เวลาตรวจสอบก็คือก็หน่วยงานกลางก็ตรวจสอบอยู่แล้วใช่ไหมเออรับโดยตรงเลย นะครับมีในเขตอำเภอนั้นมีกี่โรงเรียนก็คือคุณก็เอานักวิชาการ กลุ่มนั้น ทำงาน ไปปฏิบัติการอยู่ที่โรงเรียนแต่เบิกจ่ายเงินที่หน่วยงานคุณเลยโดยตรงเป็นข้าราชการเลย เพราะว่าเขาจะต้องทำอยู่แล้ว วันนี้โชคดีไหมคนใหม่ศูนย์สามวันนี้ ไม่มีโชคครับไม่มีโชคถูกถูกแค่สองตัว ถูกถูกเลขสามกับเลข เลขสามกับเลขสองครับ เลขหกตัวถูกเลขสามกับเลขสอง นะครับอีก อีกสี่ตัวไม่ถูก <laughs> ถูกเลขสามกับเลขสองถูกหลักหลักหน่วยกับหลักร้อยเออ แต่ว่าไม่ได้เงิน เพราะว่ามันต้องถูกหกตัว ซื้อบ้านเลขที่ซื้อบ้านเลขที่ อืม มันออกแต่เลขสามกับเลขสองครับ แต่ว่า อ่า มันนั่นละมันไม่ได้ตังค์ ขอบคุณใหม่บอกขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมนะฮะก็ไลฟ์นี้คุยไม่นานนะครับทุกคนก็คุยแค่ยี่สิบนาทีพอนะครับเปิดการมองเห็นช่องด้วยการกดไลค์ขอบคุณมากๆขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี รวมถึงแอดมินนะพี่เล็กนะแอดบีมนะครับที่มา support นะครับช่องเล็กๆของเรานะครับนะครับชมย้อนหลังกดไลค์ให้นะครับ ให้น้องคนนี้นะครับให้ช่องเปิดการมองเห็นขอบพระคุณมากๆนะครับในความรักความเมตตาของทุกๆท่านนะครับ สิ่งไหนที่ท่านคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีขอให้กลับไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับใครที่มีความหวังดีนะครับอยากให้แอดอดิศรนะมีรายได้นะครับจากการทำสื่อโซเชียล YouTube Facebook นะครับ หรือโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านก็ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับนะ เงินอยู่ในอากาศครับ หาเงินอยู่ในอากาศอยู่ เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกคนนะครับที่เป็นครีเอเตอร์ทุกๆท่านเนาะ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจอีก อ๋อมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจ้าอยู่ที่ โคราช ได้รับเงินสิบสองล้านนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ชื่อคุณลุง อะอยู่โคราชละกันนะฮะอยู่โคราชละกันนะยินดีด้วยนะครับ อ่างวดนี้สิบสองล้านอยู่โคราชจ้า อ่ะก็ขอให้ประเทศชาติบ้านเมืองเรานะครับมีแต่คนดีๆเจอแต่คนดีๆขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานความรักนะครับคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับสำหรับไลฟ์นี้ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณนะครับ ไปแล้ว